Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
เอานะครับคุณกำลังอยู่ในรายการ Boss Runner Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาถามคนดูดีหนึ่งร้อยคนนะครับ เออคนดูดีหนึ่งร้อยคนย้ำอีกครั้งว่าคนดูดีหนึ่งร้อยคนใครดูไม่ดีเราไม่ให้คุณดูครับนะครับหลังจากเรา เราข้อคำถามนะครับคำถามคือ ถ้าเกิดนักเลงยืมเงินคุณคุณจะให้หรือไม่นะครับ นะครับ ครับ เราได้ถามคนคนนี้ไปแล้วนะครับเขาบอกว่า เขาเขาให้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันเตียวนะครับเป็นคำถามที่ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปถามคนอื่นกันดีกว่านะ ไปถามคนอื่นกันดีกว่าเอานะครับเราก็จะไปถามคนต่อไปกันคนนี้ดีกว่านะครับคนนี้นะ นานา เขาจะรับเราหรือเปล่า เร็วเร็วเร็วครับเร็วครับเร็ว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 ครับ เขาจะ ครับ ครับ ครับก็ถามว่าถ้านักเลงยืมเงินคุณคุณจะให้หรือไม่เพราะอะไรครับมาจากรายการ มาจาก จาก รายการ B O S S E R C H โอ้ย มาเย็ดเคนะเราก็จะมาตอบคำถามให้ดีกว่านะอยากรู้ว่า มาจาก รายการ B O S S ครับ ไม่รู้สิเขาถามไม่รู้นะครับนะครับ ครับ เขาถามเขาตอบว่าไม่รู้นะครับนะครับคุณต้องรู้นะครับคุณต้องรู้ครับ ครับ คุณต้องรู้ครับ ต้องรู้ ผมต้องรู้ครับ ครับ ครับ อ๋อนะครับเนื่องจากคำตอบของเขาครับ เป็นคำตอบที่ จริงๆนะ ฮะ ออกทีวีนะทีวี ทีวี ทีวีอินเทอร์เน็ต อินเตอร์อินเทอร์เน็ต เน็ต โอเค ยัดเคแล้วไง ออกทีวี ถามเขาว่าผมเขียนไม่ค่อยถูกนะไม่ได้ดูนะ ตอบครับ งั้นเราจะไปถามคนอื่นนะไปถามคนอื่นกันดีกว่าเราจะไปมองไปไปไปดีกว่า
눈물을 흘리지 않겠습니다.
เราจะถามคนนี้นะสนทนาสนทนาครับ นะครับสนทนาเนี่ยครับค่ะ เขาตอบว่าค่ะนะครับ
예, 빠르게.
เนื่องจากคีย์บอร์ดผม ไม่ดีนะ ครับขอค่าราคาก็กลับมาแล้วนะเราจะถามเขาเลยนะ เออไม่เพราะเหตุใด ถามคนสิบคนก่อนดีกว่านะวันนี้นะเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะ ตอบครับตอบครับตอบตอบครับ ตอบครับ ครับยอม ท่านนักเลง มือคุณนะ นี่คือคำถาม ของคุณเองนะ เอ่อเนื่องจากว่า ตอนนี้ไม่มีใครนะฮะไม่มีใครอยากไม่มีสาระนะเราจะไปช่วงอื่นกันเลยดีกว่านะเอาตอนนี้นะเราอยู่ในช่วงสาระมีอยู่จริงนะเราก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องไม่ใช่วันนี้ดิ เอาตอนแรกของเราเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกมนะครับเกมเป็น เป็นสิ่งที่เอาไว้คลายเครียดนะครับมันสร้างเมื่อปีพศอะไรก็ไม่รู้นะ เกมนี้เป็นการสร้างเพื่อระบายอารมณ์หรือความเครียดนะไม่ควรทำเป็นแบบอย่างนะ แล้วแล้วก็ เกมนี้เป็นการ สร้างความคิดสร้างสรรค์ ประมาณนี้นะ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 ครับเกมที่ผมเล่นก็คือเทรนเนอร์นะตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะแค่มาถ่ายทำรายการนะนะครับที่สร้างสรรค์ก็คือการจำลองการสร้างบ้านนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไป ดูที่อื่นกันนะการ์ตูนเอ็มมาร์ โอ้โหนี่นะครับเห็นไหมครับมีความคิดสร้างสรรค์นะสร้างขนมมาสร้างอะไรสวนผักร้านอาหารนะฮะโอ้ดูครับ ดูดูดูครับดูครับดู มันเอาไว้นะ นี่ครับสวยสดงดงามนะฮะ นะฮะ แล้วก็จบช่วงสาระมีอยู่จริงนะฮะ ฮ่าเป็นไงนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้ทำรายการนะก็ได้ชมกันไปแล้วนะความคิดส่วนสักนิดหนึ่งนะของคนในเกมทันเดอร์ที่ ได้สัมภาษณ์ไปนะนะก็สัมภาษณ์ไปแล้วเขาก็มีความคิดที่แตกต่างนะแตกต่างกัน ถามไปแค่สองคนไม่จะรู้เรื่องเนี่ยนะครับ เอาจากสัมภาษณ์คนดูดีนะแล้วก็เยี่ยมชมแล้วก็สาระมีอยู่จริงนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วก็ขอ จบรายการนะขอให้ทุกคน เล่นเกมอย่างสนุกสนานนะแล้วก็ เอาความรู้บางอย่างที่ได้จากรายการผมหรือว่าได้จากอะไรสักอย่างใน YouTube หรือในเกมนะเอานำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับขอบคุณครับ ก็ ขอ ก็ขอตอนนี้ก็ ขอ ลาไปก่อนนะครับในรายการนี้นะครับ ก็บ๊ายบายนะไปก่อนนะครับขอบคุณครับ